สวัสดีครับพบกับผมนะเบบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับตอนนี้ แมงกาบี้ฟิล์มพาแม่มาตลาด อ่าตรงนี้คือตลาดวันจันทร์จะเป็นตลาดช่วงเย็นนะครับทุกคน ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับว่าการอำเภอลานกระบือนะครับ ตอนนี้กำลังจะข้ามถนนปรากฏว่า อันนี้ไม่อันนี้ไม่ใช่รถไฟนะ เป็นรถพ่วงนะครับ ข้ามยากมากนะครับ โอ้โห จุดนี้จะเป็นจุดทางเข้าตลาดนะครับ คึกคักนะครับเพราะว่าคนเขาก็กลับมาในช่วงของปีใหม่นะครับ แม่ผมก็มาซื้อกับข้าวนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแม่ไปซื้ออะไรแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับ
กลับบ้านแล้ว
อืม โอ้เจอมาลุมนะฮะ สักครู่นะครับ
เดี๋ยวสิบบาทเลยครับสามถุงยี่ห้าสามกรัมยี่ห้าบาทจ้ายี่ห้าบาท
อืม เดี๋ยวครับให้น้ำแข็งไปก่อนครับรู้สึกชามากเลยน้ำแข็งเนี่ย
สามอย่างยี่ห้าเลยครับสามอย่างยี่ห้าบาทนะนี่เลย
ครับนี่เป็นบรรยากาศตลาดนะฮะ อ่าเราเจอมะพร้าวนะฮะ แล้วเราก็เจอมันแก้วนะเดี๋ยวไว้ขากลับก่อน นะครับ ไม่ใช่อะไรของหนักนะครับทุกคนของหนัก บางอย่างเราก็กินไม่ได้นะครับเพราะว่าแต่ก่อนเคยกินแต่ว่าเรา เขาเรียกว่าเรามาสายสุขภาพแล้วนะครับ อ่ะแล้วแม่ผมไปไหนก็ไม่รู้นะครับยังไม่เจอนะฮะ โอ้ เยอะแยะครับทุกคนเยอะแยะเลย มีปลาทูนะ อืมปลาทูก็น่าสนใจนะเดี๋ยว มีปลาทูนะมีเอ่อมันแก้วนะที่น่าสนใจนะครับ โอ้กล้วยนะฮะ หืมเราเจอขนุน มีมะขาม ของนะครับของเยอะนะครับแล้วแต่เราเลยว่าเราจะเรียกอะไรนะฮะ เอา เอาสวัสดีสวัสดี โอเค เราว่าใครเรียกอยู่นะครับ อ่านะครับ น้องอ่าลูกของเพื่อน <laughs> ลูกของเพื่อนที่อยู่ที่บ้านนะครับ ผมนี่ก็เป็นรุ่นลุงแล้วนะทุกคนนะ เจอเด็กรุ่นหลานทักนะครับแต่ก็ยังดีที่น้องเขาเรียกพี่นะฮะ ถ้าเรียกลุงก็นะก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับ อืม คนเยอะดีนะฮะ นี่มีสับปะรดด้วยนะครับ เจอแล้วนี่แม่ผมมาซื้อนี่นี่ อ๋อมาซื้อพวกหมู
เอาเหลือแค่นี้แล้วนะจ๊ะ
เอาหมูเหรอ เอาอะไรเนี่ย
หนูอยากกลับบ้าน
ซี่โครงเหรอ อ๋อซี่โครงไป
นี่ร้อยสามสิบ
อ๋อ เนื้อปนมัน
นี่ห้าสิบ
ก็มันมีแต่กระดูกเนาะมันก็ต้องถูกกว่าแล้ว
จะเอาอย่างนั้นใครเห็น
คือ เดี๋ยวแล้วแต่แม่แล้วเอาผมก็กินบ้างไม่กินบ้างแล้วนะ อ่ะโอเค
โลกมันอะไรกัน
โอ้ตลาดคนเยอะนะเนี่ย เออ
ว่าแค่นี้
อืม โอ้ปลาทับทิม แต่ <laughs> ไม่นึกอยาก เฮ้ยมาเจอชมพู่นะครับมาเจอชมพู่
รู้ที่แม่ใคร
นี่ชมพู่ อ่าเดี๋ยว ผมก็ต้องสแกนเอานะทุกคนนะครับเพราะว่า ชมพู่เนี่ยนะครับ เมื่อกี้เห็นโลละสามบาทเอ้ยสามสิบหรือสี่สิบนี่แหละนะครับ
ป้าไม่ปิดไฟเลยนะป้า เปิดไฟตลอด
โอเค อืม ผลไม้ก็เยอะนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยว ถ้าเราซื้อเราก็จะ ใช้สแกนเอานะทุกคนนะผมไม่ได้เอาเงินสดมานะครับ โอ้ปลา อืม
อืม ยี่สิบ
อืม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  โอ้ตรงนี้คนเยอะมากนะ แล้วมันอ้อมไปทางไหนไม่รู้นะครับเอาแม่มาอยู่ตรงนี้นะครับ อืม อันนี้ไก่
ผมไป
ฮะ โอ้ ไปไกลอยู่เนี่ย ฮะ
เอาเพิ่มอีกตัวไหมลูก
อ่าโอเคตรงนั้นเป็นอาหารทะเลนะครับ โอ้โหมันมันจะวงออกไปทางโน้นนะครับ เออก็ดี ตรงนี้นะครับจะมีเขาเรียกว่าทุกวันจันทร์นะครับเป็นตลาดเย็น ก็พอดีคนที่เขากลับมา เทศกาลนะครับก็คือกลับมาที่บ้านคนก็เลยเยอะเป็นพิเศษนะครับ ถ้าเป็นวันปกติทั่วไปก็อาจจะไม่เยอะแบบนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีงานเคาน์ดาวน์เนาะนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับที่อำเภอ
จ้าขอบคุณมาก
ชึบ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  โอเคอันนี้คือเป็นต้นทางตลาดนะครับ แล้วฝั่งนี้เป็น เอ่อของใช้นะครับ ผมคิดว่านะผมไม่ได้ซื้อของใช้แล้วฮะเราไปซื้อของกินแล้วก็วนกลับดีกว่า
เอาเงินกับคู่กรณี
เดี๋ยวซื้อผลไม้แล้ววนกลับเลย โหแตงโมก็ใหญ่มากนะครับ ถ้าเป็นแต่ก่อนนะครับบอกเลยว่าฟาดเรียบนะครับ เห็นอะไรน่ากินก็ซื้อกินไปหมดนะครับ แต่ตอนนี้ ต้องดูหุ่นครับ ถ้าอยากหุ่นดีนะครับต้อง นะครับ เขาเรียกว่าเราต้องเลือกกินนะ อาหารทุกอย่างมันอร่อยปากหมดแหละ นะครับ พลังงานเยอะ นะครับ ไลฟ์อะไรล่ะคลิปคลิปเฮ้ยคนหลังใครอ่ะ เออ ตกใจ อ่าเอ้าน้องเมย์ อ๋อโอเคมาขายนี่ อ่าโอเค
อยากให้ยุพี่โลกมันได้แล้วพี่บูนะแต่มัน
อ่ะเดินไปเดินมานะครับมันก็เจอต้องเจอกันนะเนาะนะครับเป็นเรื่องธรรมดา มีปลานึ่งนะฮะ อันนี้มีน้ำพริกด้วยนะครับ
แก้วมันแก้ว ที่ร้านบอก
อืม อืม อันนี้พริก
ว่ามันมันเป็นผักนะมันก็เลยจะ
ถ้าจะกลับวันเสาร์บอกตื่นแล้วมันจะมันไปซื้อวันเสาร์ก็ได้
อันนี้พริก อ่ะครับ ซุป อันนี้ปลา เดี๋ยวนะผมเล็งเอ่อมีมีชมพู่นะครับที่จะซื้อก็มีปลาทูนะที่ผมจะ ซื้อไปนึ่งกินเย็นนี้นะครับ ไม่ได้กินนานแล้วครับปลาทูนะฮะ จริงๆมันก็ นึ่งมาแล้วแหละแต่ว่า เรามานึ่งอีกทีหนึ่งนะครับมันก็จะมีความ นิ่มแล้วก็ สุกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่า ปลาทูที่เราเห็นเนี่ยมันก็จะนึ่งมาแล้ว แต่มันไม่ถึงกับสุกมาก อืม อืมอืม อันนี้อะไรอันนี้มันมันนะฮะ แต่หัวไม่ใหญ่นะครับ ตอนที่ผมซื้อไปนะหัวมันจะใหญ่นะครับ โอเคเราเจอเจอเลี้ยวเจอเลี้ยว นะครับ ตามราคาเลยมั้ง อย่างนี้โลแรกครับ อ๋อหกสิบ อันนี้ราคาตามถุงเนาะฮะใช่ไหม อ๋อ สแกนได้ไหม โอเคครับ มีถุงนี้แล้วก็ อืม อ่ะเอาไปสองถุง สองถุงก็เจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบบาท และแล้วเราก็ได้มาแล้วนะครับนี่นะครับผม แล้วคราวนี้เราก็จะซื้อปลาทูไปด้วย
ได้เลยค่ะ
ไหนดีวะ อันนี้หกห้าใช่ไหม
ห้าหกสิบบาทค่ะ
สแกนได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเคเอาอันนี้ครับ ครับตอนนี้ได้แล้วนะครับปลาทู แล้วก็ชมพู่นะครับ แต่คราวนี้แม่ผมไปไหนไม่รู้นะคงจะ เอ่อไปรอที่รถแล้วนะครับ
แปลงยังได้อยู่
เห็นอะไรก็อยากซื้อแต่ว่าเงินนะครับทุกคนนะ นะครับเราก็ต้องดูเงินด้วยแล้วว่าเงินเรามีเท่าไหร่นะครับ ซื้อเท่าที่เราจำเป็นแล้วก็ เท่าที่เราเอ่อพอกินได้นะครับ อย่าซื้ออะไรที่ไปเยอะมากแล้วบางทีมันกินเหลือนะครับ
เป็นยังไงต้องมองสีแล้วก็มอง
อืม อ่ะหมู อืม อืม อันนี้หอย
ไปไหนแล้วล่ะไปเนี่ย
อืม อืม กล้วยหอม ตอนนี้ผมได้สองอย่างนะครับก็จะมีชมพู่แล้วก็มีปลาทูนะครับทุกคน ชมพู่ผมซื้อไปสองถุงนะครับให้แม่หนึ่งถุงนะครับแล้วเราก็ จะเอาปลาทูนะครับไปนึ่งกินนะครับ
ห้าสิบบาททำไมแม่เหลือไม่เหลือ
แตงโมน่ะเราซื้อไปกินแล้วเนาะนะครับแล้วก็ สับปะรดเราก็ซื้อไปกินแล้วนะครับ อืม คนเยอะจังเลย อ่าโอเคนี่ผัก
อย่างยี่สิบกันเลยนะคะสามอย่างยี่สิบกันเลยจ้าแวะดูก่อนได้นะ
สะระแหน่งามมากเลยทุกคนสะระแหน่ อืม อืม ไหนดี ตรงนู้นอะไร อ้าวฮะ ไปกลับ อ๋อแม่ซื้อขนมจีนไปนะ เออ หมู อ่ะ ขากลับก็ต้องดูรถนะครับ เพราะรถมันเยอะนะครับ รถเยอะรถเยอะ อ่า ข้าม ฮะ เยอะเพราะคนเขากลับปีใหม่พอดี ถ้าเป็นแต่ก่อนมันไม่เยอะขนาดนี้หรอก อ่ะทุกคนครับ ไปครับ รถเก่ามานะนะครับ โอเค แล้วก็ที่อำเภอเขาจะมีงานนะเขาดาวนะทุกคนนะนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ